สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันสำหรับยูกินะคะก็คือถ้าใครที่ติดตามเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะคะว่า ตารางงานของเธอเนี่ยก็จะต้องบอกว่าแน่นมากๆเลยนะคะก็คือมีงานแทบจะทุกวันนะคะก็เรียกได้ว่ามีงานเนี่ยทุกวันจริงๆนะคะหลายๆคนก็ได้แต่ติดตามนะคะแล้วก็ได้แต่มีการพูดถึงนะคะก็นานๆทีเนี่ยเราจะเห็นคิวงานของยูกิเนี่ยมีคิวงานว่างนั่นเองนะคะเพราะว่าแต่ละครั้งนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าคิวงานของเธอเนี่ยแน่นจริงๆมีงานแทบจะทุกวันนั่นเองนะคะหรือว่าบางวันเนี่ยนะคะก็มีงาน 2-3 งานเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าคิวงานของเธอเนี่ยปังจริงๆแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าได้มีการออกมาพูดถึงนะคะโดยครั้งนี้เหมือนว่าแม่อุ้มนะคะสำหรับคุณแม่ของยูกิเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นวันที่แบบว่ายูกิเนี่ยคิวงานว่างพอดีนะคะก็คือเดิมทีเนี่ยก็คือจะไม่ได้คิวงานบ้างแต่ว่าเป็นคิวงานที่เธอเนี่ยจะต้องไปถ่ายละครประมาณนี้นะคะแต่เหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยคิวของยูกิที่แบบว่าถ่ายละครเนี่ยก็คือถ่ายจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยทำให้เธอเนี่ยก็มีคิวงานว่างพอดีแล้วทีนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าได้มีการเดินทางนะคะจากกรุงเทพเนี่ยมาที่อุดรธานีนะคะก็คือมาพักที่บ้านเกิดของตัวเองเพราะว่าวันถัดไปเนี่ยจะมีงานอยู่ที่อุดรนั่นเองนะคะคุณแม่ก็เลยได้พายูกิเนี่ยนะคะมาเตรียมตัวรอที่อุดรนะคะก็ได้มานอนพักที่บ้านของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ รวมทั้งครั้งนี้นะคะคุณแม่นะคะก็ได้บอกนะคะว่านานๆทีเนี่ยยูกิจะมีวันหยุดวันพักก็คือพอถึงอุดรปุ๊บเนี่ยบ้านที่อุดรเนี่ยนะคะก็คือให้น้องเนี่ยนอนพักผ่อนให้เต็มที่เลยแล้วคุณแม่นะคะก็ได้บอกนะคะว่าตอนเย็นเนี่ยก็คือจะพาน้องไปเที่ยวเหมือนว่าเป็นงานวัดงานประจำปีของจังหวัดอุดรนั่นเองนะคะก็เหมือนว่าเตรียมตัวว่าจะพาน้องเนี่ยไปเที่ยวนะคะเพราะว่านานๆที่เราเนี่ยจะได้เห็นเธอเนี่ยไปเดินชิลๆเที่ยวเล่น สบายๆตามงานแบบนี้นะคะเพราะว่าปกติถ้าเป็นงานแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เธอก็จะไปทำงานไปร้องเพลงไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นวันหยุดพอดีเพราะว่าถ่ายละครจบไปเรียบร้อยแล้วคุณแม่เนี่ยนะคะก็เลยบอกนะคะว่าจะพาน้องเนี่ยไปเดินเปิดหูเปิดตาพาไปเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเธอเองก็ทำงานหนักเนี่ยมาเยอะเหมือนกันแล้วเธอเองนะคะก็อยากจะมีโมเมนต์แบบ สบายๆไปเดินเล่นเดินชมงาน เดินหาซื้อของอะไรอย่างนี้นะคะยูกิเองเธอก็น่าจะดีใจมากๆ คุณแม่เนี่ยนะคะ ก็เลยให้เธอเนี่ยนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ แล้วพอถึงช่วงเย็นๆเนี่ยคุณแม่ก็อัปเดตว่าจะพาน้องเนี่ยไปเปิดหูเปิดตานะคะ ไปเที่ยวนั่นเอง คุณแม่นะคะก็ได้มีการออกมาพูดผ่านทางไลฟ์สดนั่นเองนะคะ หลังจากที่แฟนๆเนี่ยเข้าไปถาม ซึ่งคุณแม่เองนะคะ ก็ได้บอกนะคะว่าพอถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องแบบว่าทำความสะอาดดูแลลูกๆนะคะแล้วก็เตรียมที่จะพายูกิเนี่ยไปผ่อนคลายหลังจากที่เธอเนี่ยทำงานมาเยอะมากๆ เพราะว่านานๆทีเนี่ยจะมีวันหยุดนะคะ เพราะเรียกได้ว่าถ้าถามหาวันหยุดของยูกิเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าคิวงานของเธอเนี่ยแน่นมากจริงๆ แล้วพอเป็นวันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่แบบว่าคิวงานเนี่ยจบไปสำหรับคิวละคร ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะมีคิวงานว่าง งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆก็ต่างมีการไปรับชมไลฟ์สดนะคะของคุณแม่ยูกิเราก็ได้มีการไปถามเรื่องราวต่างๆ ซึ่งคุณแม่นะคะก็ได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับ ได้มีการอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ